สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆมาทำบราวนี่โกโก้ค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่ไข่ใส่เนยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะอบด้วยเตาอบค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะไปวอร์มเตาอบก่อนนะคะ ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ สิบนาทีค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใส่น้ำมันพืช น้ำตาลทราย นมจืดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คนให้น้ำตาลทรายพอละลายค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นก็คนให้พอเข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงโกโก้ ผงฟู และเกลือป่นค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะ เนื้อบราวนี่ของเรานะคะ ก็จะหนืดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์เราจะรองด้วยกระดาษไขหรือว่าเนย หรือว่าทาน้ำมันก็ได้ค่ะ ในคลิปนะคะเราไม่ได้ใช้พิมพ์เค้กนะคะ ใช้พิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีอยู่ในครัวหรือว่าในบ้านของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปาดหน้าบราวนี่ของเรานะคะให้เนียนค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราวอร์มเตาอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาอบค่ะ ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ยี่สิบนาทีค่ะ บราวนี่ของเรานะคะ ก็อบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อบราวนี่ของเรากันเลยค่ะ เนื้อบราวนี่วันนี้นะคะจะหนึบฉ่ำนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ